เช้านี้วันพุธ ก็ได้มาขายตรงนี้ ข้างตอหม้อที่เมื่อเช้าตรงนั้นมันเต็ม แล้วอะไรไม่ย้ายแล้วเดี๋ยวค่อยย้ายทีเดียวตอน สายไปเลยทีเดียว วันนี้คนก็บางตานะรู้สึกอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์คนจะบางตามาก เนี่ยคนบางตามากเลย ก็ขายได้ไป 4-5 แก้วแล้วประมาณมีคนกินไข่อยู่ เช้าไข่แตกไปเพียบเลยวันนี้เกิดอุบัติเหตุที่บ้าน แล้วไข่อยู่12 ฟองกินไปฟอง เหลือฟองได้ฟองแล้ว ก็แค่ไหนแค่นั้นแต่วันนี้มีคนก็บอกไม่กินไข่ด้วยหนึ่งคน ก็โอเคไม่เป็นไร ประหยัดไข่ไปได้2 ฟอง ร้านก็ เงียบดี โอเค ดูกันดู รอบๆ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวแบบกินกาแฟแบบนี้ดู ก็คือว่าเอา กาแฟเนี่ยทำเสร็จแล้วเนี่ยนี่เอสเปรสโซ่เสร็จแล้วเนี่ยนะ เอาใส่เหมือน refill เลยใส่เหยือกไปเลย แล้วใส่น้ำแข็ง แล้วก็กินตามที่เราต้องการนะเดี๋ยวเท ดู นี่เรากินเท่าไหร่เราใส่เท่านั้นลองกินเท่านี้ดู ทำไว้นะเอสเปรสโซ่นะ สวยมากสวยเลยนะ อยากกินเท่านี้นะโอเค ใส่เอานี้ไป เข้มข้นมาก ใช้ได้เลย การกินแบบใหม่ คือประมาณว่า ถ้าเรา อยากกินแบบ เขาเรียกอะไร กินเท่าไหร่เราใส่เท่านั้นอ่ะเอาง่ายๆอ่ะ แล้วอยากกินเท่านี้ใส่เท่านี้เราก็เติมเรื่อยๆ ถ่ายรูปก่อน ส่งให้เมีย โอเค ใช้ได้ลองดู โอเคตอนนี้ย้ายที่จากตรงนั้นตรงนี้แล้วนะครับ นี่9 โมงกว่าๆแล้ว ตอนนี้เห็นมีเมฆครึ้มเลย ส่วนหนึ่งนี่อาจจะเกิดช่วงนี้พายุเข้านะเนี่ย ลูกค้าก็เลยหายไป แต่ก็พอขายได้เช้านี้ เกือบ10 แก้วแล้ว10 แก้วแหละประมาณนี้ มีร้อนมีเย็นผสมกัน มีร้อนมีเย็นผสมกัน ขายได้ ตอนนี้ร้านเราไม่ค่อยมีอะไรเด่นชัดเพราะเป็นร้านกาแฟอะไร ร่มเราก็ไม่ได้เอามาเดี๋ยวคราวหน้าต้องเอามาแล้ว ต้องหาทาง ติดให้ได้ ก็จะเคลื่อนย้ายตรงนี้ออกมาถอยออกมา แล้วก็ทำตรงนี้มันนั่น โอเค แต่เราก็คงความสวยเหมือนเดิม เดี๋ยวเสาร์ที่เปลี่ยนยางสีเส้นสั่งไปแล้ว ใส่รองเท้าใหม่เท้าหล่อๆ อร่อย โอเคเช้านี้ที่ไทยพฤกษ์ใช่ไหม ไม่รู้เรียกอะไรส่วนนี้เรียกไม่ถูก ประมาณนั้นครับ